อ่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธนนท์ชัยรถดั้มครับ ตัดครับว่าหัน มีสายโดเข้าแล้ว ตัดไปเฉยเลย ไปกินข้าวก็ได้พวก กินข้าว สลันตบตบเนาะอีพอ ตอนนี้ หัวโรบคอปแต่เครื่องลอยซาวครับผม เงียบหัวใส่ไหม เบรกอยู่ดีดีตรง
อยากอยู่มันอยู่อยู่ครับมันอยากอันนั้นโลนึง อยากซึมโลนึง
เบรกหัวบ่
ข้างเออข้างหุ่น แต่ว่ามันอยู่อยู่ข้างหน้า ซึมโลนึง
ห้าเกียร์เดียว
ห้าเขีย
เกียร์น้อยเนาะ เอาปะหนึ่ง <laughs> คือว่ามัน
เจอดินเหนียวๆเนี่ยจ้ะ
เรียบร้อยบ่
โอ้ย
ไปยากเลย แล่นดิจ้ะ แล่นดีปะ
เรียนดีอยู่ ทางเลียทางอันนะฮัน
เออทางเรียบอ่ะ
เออ
เอ็น พี อาร์ บ่วะ เครื่องลอยซาวติ
อืม
แล้วก็ มักแปลงรุ่นนะพ่อใหญ่นี่ก็
ใจมันมักแล้วบ่
ก็สิว่าเห็นบ่ทางลมทางเลม บ้านเฮาบ่หลีบ่มีใครไอ้แบบเปลี่ยนสุดเป็นสุดถังลมคือว่า เราเปลืองงบเปลืองเงียบขับจะได้ก็ขับไปก็ว่าล่ะ
อืม
แต่ของเราเห็นบ่สองคันมีแต่แปลงถังลม กับมั่นใจคือว่าแล้วเบรก
เบิดอยู่บ่
อันนี้บ่
เออ
บ่รู้คือกัน
โอ้หนูเหนียวเฮ็ดเหม็นนี่
<laughs> ยังบ่เซาอยู่ติหาหยังมาใส่ตัว
โอ้ หาผักกับใบอันนั้น
ไปเตยบ่
ใบเตย โอ้ย ได้
พาได้เช็คเที่ยวไว้บ่ซั่นครับว่าไอ้ตรง
เช็คเลย
เดี๋ยวไอ้เขาสิแยกงานตะเสิร์ชซะก่อนนะ
แยกเลยหมอเปียบแยกให้แล้ว
แยกอยู่แม่นบ่
เออ
เขาสิรวมเที่ยวของเราคันบ่ได้แยกแล้วก็ย้ายแล้วซั่น
แยกหมดทุกคน หมอเปียบแยกหมด
บ่แม่นรถเจ้านี่บ่ว่าเขาเขาเห็นอยู่บ้านเรานานวังสองสามอาทิตย์หลัง แก้ดิน
ไปเรียนทุกลัง
บ่ไปนั่นใจครับบ่ โอ้
ทุกลังสี่ร้อย
เคยเห็นว่าเคยเห็นรถคันนี้เมื่อทางเอ่อบ้านแก้ง
อ๋อแต่ว่าตีจักอ๋อเห็นกูเห็นเห็นลูกเกียร์ใส่ส่วนกันนั่น
บ่บ่จักเขาว่ามันเจ้าสำเร็จน่ะ
อ๋อเรียนมัน
ข่อยว่าแม่นรถเอ่อจักแล้วว่าเอารถเอ่อพ่อใหญ่นี่มาใส่ว่าแม่นรถคือกันทันสะดอก
เรียนอะไรไปเรียนมันทุกลังมันกระจายกัน สองสามมื้อเลยสามสี่มื้อเลย
บ่ ได้เงินละ
เดี๋ยวอยู่ เอาประมาณสามสี่มื้อบ่เที่ยงเงินเราคือได้ไวแท้ แม่น
ยังวะ ไม่ไม่บ่จักแหล้วเฒ่าแก่ไม่ละ
โอ้แล้วเราตั้งเรียนงานนี้ดิ
บ่
งานหลวงงานอย่างได้ไวคือว่าเราเอาเงินเรากด
อาจสิเป็นไปได้เพราะว่า งานหลวงบ่อันนั้นบ่นั่น พูดถึงมันต้องมีส่งลงส่งเรื่อง เอา รถแฮงมือจังได๋
แต่ว่า
เอา
ไปสามสี่มื้อไปเที่ยงเงินเลย
บ่
เออเขาเขารวมเงินเลย ไปหา
เอานวดอยู่นี่ละ น้ำมันหลาย ค่าที่ยานค่าที่ยานว่ะ โอ้ เช็คให้แล้วจะเฮ็ดไปเด้อ เดี๋ยวรถแห้งแน่บ่ได้ เสียงเครื่องชัดมากครับผม เอ็น พี อาร์ <laughs> แต่ว่าไม่ชุดถังลมนะ หน้าก็งามครับ อีสุ จอดไก่วะ หาเกียร์ครับเครื่องน้อยแน่ก็สิ คันฝนตกเทื่อหนึ่งสองเทื่อจั่งซี้ก็สิอยากลำบากแหน่จักหน่อยแหล้วครับ ต้องใช้แรงบืน เกียร์เกียร์น้อย ก็คันทักษะดีก็ทักษะ ทักษะ <laughs> ทักษะพอ ทักษะดีเนี่ยก็บ่น่ามีปัญหามั้งครับ ประสบการณ์เยอะ ส่วนมาก ประสบการณ์เยอะแล้วล่ะขับหกล้อ สองสี่หกครับ ไปครับพี่โต้ง เจ้ากินข้าวนะครับ บังฝุ่นเต็มท้ายครับผม โอเคครับผม กินข้าวกินน้ำกัน โอ้ ทางน้ำเป็นเทปครับ เดี๋ยว โอ้เจ้ายังมาเอาพี่ โอเคครับผม บ่มีอย่างหลายคลิปนี้ก็ได้ประมาณนี้ละ ไปพอกันไหมคลิปหน้าครับ ขาที่เล่นเกียร์สามเด้ พอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ให้ ว่าสิบอกเอาไปจอดอยู่แยกคุณอยู่บางยาเนี่ย รถว่า เออเอาไปจอดแยกคุณอะ จอดไกลเกิน <laughs>